สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาทุกท่านมาชม ที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลโนนห้อม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ด้านหน้าธารานี้คือสภาพด้านหน้าแปลงนะครับที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย เนื้อที่ทั้งหมด4ไร่2งาน29ตารางวาครับตรงนี้แปลงนี้ นะครับโฉนดคุดแดงนส4จ นะครับแปลงนี้เลยนะฮะที่ต้องการ ที่จะนำเสนอนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมระบบสาธารณูปโภคพร้อมนะครับ เดี๋ยวธาราพาทุกท่านเข้าไปชมสภาพแวดล้อมด้านในแปลงนะครับ เดี๋ยวธาราให้ดูรูปแปลงก่อนนะครับ ถนน คอนกรีตเส้นนี้นะฮะสามารถทะลุออกถนนซีเลนตัดใหม่ได้นะครับซีเลนตัดใหม่ก็คือเส้น อำเภอปากพีจังหวัดนครนายก มาอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งจากตรงนี้ออกไประยะทางประมาณ800 เมตรเท่านั้นนะครับ ครับรูปแปลงเป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมพื้นผ้า ครับหน้ากว้างประมาณ58 เมตรนะครับหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ ตรงถนนสาธารณประโยชน์ตรงนี้ นะ ทิศตะวันออกจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็สามารถที่จะ วนลูปออกถนน สี่เลนได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ เป็นสวนไผ่นะครับมีต้นไม้ธรรมชาติหลายต้นนะฮะ ต้นไม้ใหญ่นะฮะ ที่สี่เหลี่ยมสวยงามครับแปลงนี้ จากตรงนี้ออกไปถนนสี่เลนตัดใหม่ประมาณ800 เมตรเท่านั้นนะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับมีร้านค้า อยู่ติดชุมชนนะฮะตรงนี้แปลงนี้ นะครับแนวเขตมาจนถึง นะครับจะมีหลักอยู่ด้านในนะฮะธารา ไม่ได้ถางเข้าไปนะฮะเห็นหลักเสาแนวเขตอยู่นะฮะหน้ากว้างประมาณ50กว่าเมตรนะฮะแล้วก็ลึกยาวลงไป ประมาณ120 เมตรนะครับตรงนี้ นะครับ มีต้นไม้ใหญ่หลายต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็น อันนี้ต้นตะแบกนะครับ เนี่ย ราคาแปลงนี้นะฮะราคาไร่ละ 600,000 นะครับต่อรองได้โดยตรงกับเจ้าของนะครับ อยู่ใกล้ถนนสี่เลนตัดใหม่นะฮะเดินทางเข้าออกสะดวกนะครับ มาจาก กรุงเทพมหานครนะครับ ที่จะอยู่ฝั่งขวามือนะฮะของถนนสี่เลนตัดใหม่ นะครับต้นไม้ ใหญ่หลายต้นนะครับ ด้านในก็จะปลูกไผ่นะฮะเป็นไผ่เลี้ยง เนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับไผ่นี้ เดี๋ยวครับ อันนี้ต้นสะเดาขนาดใหญ่นะฮะมี เถาวัลย์ สวยงามนะครับเลื้อยขึ้นไป แปลงนี้สามารถพัฒนาเป็นบ้านสวนนะครับเป็นสวนทุเรียน เป็นรีสอร์ทห้องพักห้องเช่า ได้เลยนะครับ ไม่ไกลจาก ถนนสี่เลนตัดใหม่จากตรงนี้ไปตัวเมืองนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบจากห้างโรบินสันระยะทางประมาณ 14 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว นะครับด้านในนี่ นะครับต้นไม้ใหญ่หลายต้นนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ชอบไผ่นะฮะเคลียริ่งออกเหลือไว้แต่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะครับ แล้วก็ทำ รีสอร์ทนะครับได้เลย นะทำ จุดเช็คอินก็ยังได้นะครับ เพราะว่า ถนนหมายเลข 33 ตัดใหม่นะครับเป็นถนนสี่เลนซึ่ง เป็นถนนยุทธศาสตร์นะครับในการขนส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศ กัมพูชาเวียดนามลาวจีน เขาจะใช้ถนนเส้นนี้นะครับในการเดินทางไปยัง ด่านปอยเปตนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัด สระแก้วนะครับตรงนั้น นะครับ ไม้แดงนะฮะ ขนาดใหญ่ ต้นแดงนะไม้แดง ต้นใหญ่มากนะครับ นะครับแนวเขตก็ตาม เนี่ยทิวกอไผ่ตรงนี้นะครับตัดไปนู่นเลยนะฮะเดี๋ยวธาราพาเดินไปดู นะฮะแนวสุดเขตของแปลงนี้นะครับ นี่ก็ไม้แดงนะฮะไม้แดง ไม้เนื้อแข็งนะครับ อันนี้ประดู่ ตำบลโนนห้อมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ การเดินทางนี้เข้าออกสะดวกเลย นี่ครับแนวเขตมาจนถึงมุมนี้นะครับ นี่ เนี่ยครับ มีเสานะฮะแนวเขต นะด้านฝั่งนี้ครับจะทิศตะวันออกนะฮะ ของเราจะตัดไปทาง ทิศตะวันตก นะครับด้านนี้ ท้ายแปลงประมาณ60 เมตรนะครับ ตำบลโนนห้อมนี่นะฮะก็มีสวนผลไม้หลายสวนนะฮะ สวนทุเรียนสวนกระท้อนนะครับมังคุดเงาะมีหลายสวนทีเดียวนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมี พื้นที่ที่ทำ ไม้เศรษฐกิจไม้ล้อมนะครับ ทำการปลูกขายนะฮะ เป็นแหล่งใหญ่เลยนะฮะอยู่ที่บ้านดงบังเนี่ยครับ นะครับต้นไม้ใหญ่นะฮะต้นนี้หลายสิบปีทีเดียวนะ ทารานี่อบไม่มิดแน่นอนนะฮะต้นนี้ต้นใหญ่มากนะฮะมีอยู่2ต้นท้ายแปลง นะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็น่าจะเป็นต้นลำดวนนะครับ ครับอันนี้ ต้นสมอพิเภก ต้นแหน ครับ สมอพิเภกมีอยู่2ต้นใหญ่นะฮะท้ายแปลง
ประมาณ3 คนโอบ
3คนโอบ ต้นใหญ่มากนะครับ อันนี้ดำดวนใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ นี่ มีหน่อไม้หวานนะครับ เนี่ย หน่อไม้เนี่ยสามารถ ทำอาหารได้หลายอย่างนะครับ ทั้งลำก็ใช้ประโยชน์ได้นะฮะหน่อเนี่ยทำอาหารได้ โอ้หลากหลายนะครับ ผัดใส่ไข่เจียวก็ได้นะฮะ แกง นะ ต้มกินกับน้ำพริกโอ้หลายอย่างได้หลายอย่างนะฮะ ตัด ปักแนวเขตนะครับ support ลูกค้านะฮะแวะมาชมได้นะฮะเจอหมุดนะครับแปลงนี้ เนี่ยครับแนวเขต นี่เลย ครับแล้วก็ ตัดขึ้นมา ด้านนี้นะครับ ทิศใต้ เนี่ยเราได้ต้นไม้ใหญ่หลายต้นเลยนะครับแปลงนี้ ธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับ4 ไร่ 2 งาน 29 ตารางวานะครับ ราคาไร่ละ 600,000 บาท ติดถนนเนี่ยนะครับ เส้นสี่เลนตัดใหม่เนี่ย2.5 ล้านอัพนะครับ ราคาขายนะครับ มีซื้อขายกันจริงนะฮะ2.5 ล้านอัพ นะครับ ถ้าแปลงเล็กก็3 ล้าน 3 ล้าน 5 4 ล้านนะฮะตอนนี้ ซื้อขายกันจริงครับ สี่เลนตัดใหม่เส้นนี้ยังไม่มีปั๊มน้ำมันยังไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกนะสำหรับผู้สัญจรเดินทางไปมานะครับทำให้ ราคาที่ดินนั้นดีตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมี กิจการปั๊มน้ำมันนะครับมินิมาร์ทมินิช็อปนะครับ ตะเวนหากัน นะครับ ครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ถ้าเราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับระยะทางประมาณ111 กิโลเมตรนะฮะ และก็ถ้าท่านเดินทางมาจากโซนสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางประมาณ112 กิโลเมตร นะครับจากตรงนี้ไปเที่ยวทะเลบางแสนนะครับระยะทางประมาณ150 กิโลเมตรครับ นี่ต้นสะเดาใหญ่นะฮะหลายต้นทีเดียว อนาคตนะครับแปลงนี้ 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยราคานี้ไม่มีแล้วนะฮะโซนนี้ นะครับกำลังพัฒนามานะครับตามถนน สี่เลนตัดใหม่ พัฒนาเป็นสวนผลไม้ ได้นะครับ เป็นบ้านพักอาศัยเป็นบ้านสวนได้นะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ ในกรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่ชลบุรีอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ต้องการ พื้นที่ในจังหวัดปราจีนบุรีนั้นมาชมแปลงนี้ได้นะครับ 4 ไร่ 2 งาน 29 ตารางวา โฉนดคุดแดงนส.4 จเลยครับแปลงนี้ แต่ครับต้นไม้ใหญ่ฮะ มีหลากหลาย ชนิดนะฮะ แต่ครับนก ธรรมชาติครับไก่ป่าเยอะนะฮะแปลงนี้ ทั้งไก่ทั้งนก กระรอกกระแตนั่นนะเห็นไหมฮะ เนี่ย ธรรมชาตินะฮะอยู่ใน ชุมชนนะครับ เนี่ยไผ่นี้ก็สามารถตัดขายได้นะฮะลำหนึ่งก็ ไม่ต่ำกว่า10 บาทนะฮะเนี่ยไผ่ นะครับ ทำดีๆปลูกสัก50 ไร่อย่างเงี้ยครับ ปลูกเนี่ยก็ตัดขายได้ตลอดนะฮะ ปลูกเยอะๆนะฮะถ้าเราเอาปริมาณแล้วก็เอาจำนวนนะฮะเพื่อที่จะให้ ได้จำนวนเงินที่ ขายต่อครั้งนะเยอะนะครับลำหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า10 บาทเขามาตัดเองฮะเราไม่ต้องมาตัดฮะ ตัดเองจ้างคนมานับครับ เนี่ยครับต้นจิก เขาเรียกว่าจิกเงินจิกทองนะฮะเป็นไม้มงคลนะฮะตรงนี้ ภาษาอีสานเรียกว่าต้นกระโดนนะครับ ใบมันสามารถเอาไป กินกับน้ำพริกได้ตรงนี้ มีอยู่2ต้นนะฮะอาจจะหลายต้นนะฮะถ้าเราเดินไม่ทั่วนะครับเดิน มาตามรูปสี่เหลี่ยมนะฮะในแปลงอาจจะ มีเยอะนะครับ ครับวันนี้นั้นนะครับธาราพาทุกท่านเข้าชมพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ4 ไร่ 2 งาน 29 ตารางวา ราคา 600,000 บาทต่อไร่ ตำบลโนนห้อมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนนะครับขออวยพรให้ทุกท่านนะฮะมี สุขภาพพลานามัยแข็งแรงตลอดกาลนะครับ ไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บนะครับร่ำรวยเงินทองประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างโชคดีมีชัยกันทุกท่านครับวันนี้ ธาราสังหาปราจีนกราบขอบพระคุณครับ